อี เทค ส่งตัวแทนนักศึกษาจำนวน เก้า คน เข้าร่วมการแข่งขันฝีมือแรงงานนานาชาติ The Belt and Road International Skills Competition สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ สอง ณ มณฑลฉงชิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยได้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด หก สาขา และได้คว้ารางวัลฝีมือยอดเยี่ยม จำนวน สอง รางวัลจาก สอง สาขาวิชา คือ สาขาเทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร และสาขาระบบปฏิบัติการหุ่นยนต์อุตสาหกรรม นับเป็นครั้งแรกของเยาวชนไทย ที่ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมแข่งขันในรายการใหญ่ครั้งนี้ การแข่งขัน The Belt and Road International Skills Competition เป็นรายการแข่งขันที่สนับสนุนโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กระทรวงแรงงาน โดยเปิดโอกาสให้เยาวชน สามารถประเมินระดับฝีมือของตนเองกับประเทศต่างๆ รวมถึงทดลองใช้เครื่องมือและอุปกรณ์เทคโนโลยี ถือเป็นการแข่งขันนัดอุ่นเครื่อง เพื่อให้นักศึกษาได้สร้างความคุ้นเคยกับการแข่งขัน ก่อนจัดส่งไปแข่งขันในสนามใหญ่ระดับโลกต่อไป